น้องนันไปทองคำด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านครับวันนี้ไม่ใช่ว่า พรุ่งนี้ครับขอเน้นย้ำว่าพรุ่งนี้มี แอนอรดี ประทะกับวงไม้เลื้อยแบนนะครับที่แห่งนี้เป็นการชมฟรีเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกต่อๆกันไปครับแต่ช่วงนี้ พบกับนักร้องสาวประจำทีมงานแชมป์จากรายการเหมือนกับเทพใบเตยอาสยาม 96 ปีซ้อนกับนักร้องสาวคนนี้อ้อมใจศรสุพรรณครับ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่ได้เห็นพี่บ่าวก็เป็นคนดังในหัวใจ ยอมทำทุกอย่างถ้าอยากอยู่ใกล้ ยอมทั้งหัวใจ ให้พี่บ่าวครอง คนลงในรัง มักมองไม่เห็นปากพูดไม่เป็นมันถูกจำจองหูไม่ได้ยินฟังไร ไม่คงถ้าน้ำตาน้องคงไม่รู้ตัว ก็เป็นพันนี้คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจยิ่งนักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัวดังเม็ดฝนพรางของระรัวรักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา พี่เบารู้ไหม ว่าใครคิดถึงกระซิบให้ซึ้งถึงดวงดาราอยากบอกตรงๆหลงจริงพี่จ๋า เมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง ก็เป็นพันนี้คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจยิ่งนักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัวดังเวทมนต์พราง ระรัว รักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา พี่เบารู้ไหม ว่าใครคิดถึงกระซิบให้ซึ้งถึงดวงดารา อยากบอกตรงๆหลงจริงพี่จ๋า เมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง
กับเรียนจากน้องเจี๊ยบเบญจพรครับกับเพลงที่มีชื่อว่าหลงนะครับผ่านกันไป
ปรบมือสักหนึ่งครั้ง
เป็นอะไรคะเนี่ย
ชอบไง